ในที่สุดก็ทำขวานนี้ได้เฮ้ยขวานมันโคตรเจ๋งเลยขอเรียกว่าขวานแห่ง ขอเรียกว่าขวานแห่งดวงฤทัยด้วยกันขวานดวงฤทัยโห คือขวานที่ใช้พลังลาวาอะไรสุดยอดเลยดูดิบก่อนนี่ดูดิบนี่ต้องใช้พลังบล็อกมหาศาลและใช้ไฟด้วยโอ้โหนี่แหละขวานที่เจ๋งสุดในโลกบอกเลยแม่อันนี้จะบอกว่าขวานเจ๋งสุดเลยเนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวเราไปอวดสิเนี่ยแหมอุตส่าห์นั่งขุดแร่มาทั้งคืนเลยฮ่ายพอจะได้แล้วโอเคเอาขวานไปอวดดีนะ เอาขวานไปอวดดีอันนี้เก็บไปให้ตาสุดยอดเลยเนี่ย นี่ขวานนี่ขวานปกตินี่ขวานเท่ๆเราโอเคเอาล่ะเราไปอวดสินะเนี่ยมีขวานเนี่ยมี axe blade คือ blade ตีพังนี่แล้วมี long axe ให้ขวานสุดยอดเลยถึงมันจะช้ากว่าดาบนิดนึงแต่ก็โอเคอยู่โอ้เอาตัดไม้ไหมเนี่ยเฮ้ยฮึบปึ๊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 บเฮ้ยตัดได้เอ้ยไม่เอาไม่เอาตัดไม่ได้เอ้ยขวานเอาไว้ฟันตีนั่นแน่ เอาล่ะไปอวดดีกว่าเฮ้ยอะไรคุณกระสอบทราย ฮะ เฮ้ยสุดยอดดาบเจ๋งสุดยอดเลยเฮ้ยโคตรเจ๋งเลยโอ้ยไม่โคตรเจ๋งเลยเจ๋งมากเลยฮะเดี๋ยว พวกทำรายการนะฮะพวกนายฮะเฮ้ยอะไรยุ่งนะไอ้คนที่ขวานเอ้ยเอาการที่คุณพูดอย่างนี้ไอ้มิกกี้สมบัติปะล่ะเอ้ยใจเย็นก่อนเพื่อนเราเป็นสมาคมใช้ดาบ ใช้ดาบแล้วไงต่อ นายมันรสนิยมใช้ไม่ได้นะเนี่ยคนเราใช้ดาบกันนะ ไหนพวกเจ้าหมดเหรอจอนนี่นายคงไม่ โอ้เจ้านายฮะดาบมันเท่นะ พูดนายไม่เข้าใจอะว่าขวานมันเท่ไหนมันเท่ยังไงวะไหนบอกหมอสิ คือขวานนะเว้ยเนี่ยเห็นไหมโอ้ยน่ารังเกียจโอ้ยใช้ขวานโอ้โหเร็วๆใช้ขวานนี่มันกระจอกจังเลยกระจอกอะไรเล่าเฮ้ยเฮ้ยใช้ขวานใช้ขวานว้ายว้ายว้ายไม่เห็นเพื่อนเลย แต่เจ้านายฮะดาบประเทศนะฮะพวกนายมันใส่ร้าย ขวานแต่เตะพวกนายมัน เฮ้ยอะไรผลอะไรวะเนี่ยเนี่ยนายเห็นเบื้องข้างเนี่ยหุ่นกระสอบทรายอ่ะทำไมเหรอเขาบอกว่าถ้าอะไรสมัยจะพิชิตมันได้จะได้เพชรมหาศาลนะเพื่อนเราก็เลยเอาดาบมาจิ้มมันงั้นเหรอแล้วไม่ตายอ่ะไหนดิเดี๋ยวโอ้ยมาแล้วก็แล้วเนี่ยแต่ดูดีเพื่อนมันฮิวได้ฮิวได้อ่ะฮิวไง ไม่ฮิวเลย เฮ้ยของเก๊เนี่ย ของเก๊นะฮะไหนดิเอาละดีรถขวาดิเฮ้ยเรานะเพื่อนนี่ขวาสิ่งฉะนั้นขอ ขวาสุดเก่งเจ๋งนี่ เป็นไงโอ้ได้เพชรแล้วโอ้ยโอ้ยปั๊มได้เนี่ยเฮ้ยจ่อเลยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เจมครับปรับบัญชีมันโกงเอาโกงอะไรเดี๋ยวอ๋อจัดไปเดี๋ยวก่อนผมไม่ได้โกงนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ขวานไปเงี้ยเฮ้ยพระเจ้าโทษมาแล้วจัดการมันเลยเพื่อนจัดการอะไรอ่ะเฮ้ยใช้ไม่ได้นะโกงทำไมเพื่อนไม่ได้โกงอันนี้ขวานกระจอกเล่นกันเลยคือเป็นไงเป็นไงโหเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันหิวหมดเลยอะ ไหนมองหน้าไปอะไรไอ้กระสอบทรายเฮ้ยคิดเจ๋งมากฮะเฮ้ยใจก่อนเพื่อนมันโกงไอ้ไม่สนเว้ยไม่สนดิโอ้โหมันถึงมากเฮ้ยเจ้านายก่อนนะฮะไอ้พวกแกไอ้พวกชีดาบเอ้ยเฮ้ยกระจอกกระจอกกระจอกอะไรเอ้ยสู้ไปสู้สู้สู้ regen เหรอ regen ใช่ไหมสู้สู้ สู้สู้เฮ้ยมันโกงอีกแล้วครับพระผู้เจริญพระผู้เจริญอะไรนี่เฮ้ยไม่ยอมแล้วนะเว้ยขวานได้แข็งแกร่งสุดนะเว้ยรู้ไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่างี้เลยเพื่อนเฮ้ยโอ้ยไม่สอนไม่สนไม่สนแล้วเอ้ยเจต้องแบมันแบมันแบมันแบนเลยครับแบนเลยเฮ้ย เฮ้ย แบอีกสิเว้ยเฮ้ยอ๋อท้าทายเลยเอ้ยผมขอโทษครับพี่โอ้ยหายหมดเลย โอ้ยสมน้ำหน้าไอ้โกงเอ้ยเขาทำใช้ขวานกัน เดี๋ยวบอกนะว่านี่คือสาเหตุที่นายต้องฆ่ามือสับท้ายด้วยดาบอ่ะเฮ้ยฉลาดนี่นี่หว่าเพื่อนเฮ้ยแต่รถตอนนั้นมันโง่จริงเลย แต่ขวานมันเท่นะเว้ยแต่แล้วขวานสุเทพตรงไม้เดี๋ยวนี้ ผมช่วยได้นะฮะนายฮะโอ้โห ว้ายสูงหน้าสูงหน้าไอ้พวกนี้มันโรบูลี่เหรอได้ตัวทำดาบมันเก่งสุดเองเฮ้ย เอาล่ะแต่เวลาไปแล้วแต่เวลาดูดาบลุงสมิธแล้วลุงสมิธ ลุงสมิธโอ้ยใครเรียกว่าฮะใครเรียกอะเฮ้ยต้องการอะไรมาหำน้อยเอ้ยลุงสมิธผมต้องการดาบสุเทพลุงสมิธมีเปล่าไม่มีไม่ให้ไม่หนีไม่หนีไม่จ่ายไม่เว้ยแกมันชอบขวานแต่มันทำให้แกล้มเลิกอะฮะ ทำไมมันเลิกกันแล้วดูมันรู้รี่ผมแล้วดิแล้วลูกก็ทำได้ดาบด้วยมันแล้วแต่คนความชอบนะแต่ว่า นั่นมันคือภารกิจที่ต้องใช้ดาบผ่านใช่ไหมล่ะใช่ก็ขำแค่ดาบไปต่อสู้ดิเธอก็จะเราก็จะชอบใช้ขวานต่อไปได้แต่แค่ว่าทำดาบต่อสู้แล้วเลยนะ โอ้ก็จริงของลุงนะ ขอมาลุงไปยังอะผมทำได้ลุงสิ่งผมคิดได้นะเอาล่ะ ขวานเอ๋ยเดี๋ยวค่อยมาทำใหม่แล้วกันนะเหลือขวานแค่อันเดียว ก็โอเค ไม่เป็นไรเราจะต้องทำ สิ่งเล็กที่เรียกว่า โอเคเผามันพึบเผามันอึ๊บปึ๊บ มาเผาเวลาเผาอีกแล้วสิ ใหญ่ไม่ยอมแพ้ไม่บอกให้ โอเคปึ๊บปึ๊บแหลกมานี่ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเค ปึ๊บปึ๊บโอเค28อันเอามา เผาแล้วก็เผาอีกนี่แบกขึ้นอีก เอาละทีนี้ ที่เวลาทำสิ่งเนี่ยทำไมไม่มีของค้าเนี่ย บ้านนี้มีของค้าแล้วไงมีนี่หว่า มาเดี๋ยวเอาของค้าดีกว่าเอาหินมา แล้วก็เหล็กมาเหล็กมาแล้วก็เหล็กมาโอเค เอาละสิ่งนี้นะช่วยเราเลย เอาเป็น stone cutter 4อันฮึบ1 2 3 4นี่เป็น stone cutter ซึ่งถ้าบวกกับเจ้านี่แล้วก็จะกลายเป็นนี่เลย sharpener ซึ่งเป็น item ที่ช่วยเราเหลา item ได้อย่างแหลมแหลมเองแหลมแหลมเลยหัวแหลมแหลมเลยโอเค เรามีเหล็กมีไม้แล้วมา ผู้อย่างพร้อมแล้วการที่ทำไม้มีดอ่ะ โอเคก็คือใช้มีดปุ๊บเหลาเป็นมีดปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอามาสักประมาณนี้ก่อนแล้วกันโอเคถ้าเราเหลาเป็นมีดแล้วก็ไงต่อเป็นไม้ต้องมี stick ใช่ stick ไม่มีพลาดจริงเชียว โอ้ยไม่เป็นไร เอาละท่อนหนึ่งจะเพียงพอนะท่อนนี้เพียงพอแล้วฮึบ เอาละได้ท่อนหนึ่งปุ๊บเป็นไงต่อ ฮึบเอา stick ปึ๊บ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 นี่แน่ จังหวะแหละขุดทีเดียวล้มแน่นอน ปึ๊ดนี่โหแต่แก้ใบขาดนะแต่ก็ทีล้มเลย ล้มโอเคมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคสวย มาเยอะแบบเบิ่มโอ้ยประมาณนี้จะเพียงพอปลูกตัดแล้วก็ต้องตัดด้วยนะจ๊ะเป็นเด็กดีทุกคนไม่เหมือนคนชิดาวนะ เฮ้ยขวานเทพแท้ โอเค มาต่อไปมาทำเป็นมีดดีกว่ามีดจึ๊บนี่แน่อ่ะไม่ใช่มีดปุ๊บนี่เป็นมีดสุดเทพของเรา แม่มันเจ๋งจริงเลย นี่ทำให้ความปราณีตไม่เลยแต่ว่านะ สิ่งทำได้นะ เอาละ สิ่งที่เป็นของเทพเราเลยปุ๊บนี่เป็น Bladeling ซึ่งถ้าเราเอามันมารวมกันอย่างนี้แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บจะกลายเป็น Iron Bladeling กลายเป็นดาวกระจายเองแหม หมดอะไรฮะเป็นไงสุดยอดใช่ไหมล่ะ โอ้นี่แหละซึ่งมีความสามารถหลายอย่างก็น่าจะแบบว่านี่ไงถ้าเราทำแบบกระจายด้วย นี่ไงทำแบบกระจายเป็นกระจายแบบที่จริงทำได้หลายอย่างนะแต่ว่าอย่างนี้ก็ค่อยๆไปนะค่อยไปแต่นี่คืออัปเกรดทีเดียวไง มันเจ๋งแจ๋วใช่ไหมล่ะใช่โคตรเจ๋งแจ๋วเลยเอาล่ะลองดีกว่า <laughs> ไปพบกับความยิ่งใหญ่ให้พอต้องลืมแรงตรงนี้หน่อย นี่ขอยิงหน่อยนะลุงตามสบายเลย เฮ้ยคนที่แพ้กลับมาแล้วไอ้คนใช้ขวานเอ้ยใช้ขวานเหรอนี่ไงขวานว้ายกระจอกจริงเลยขวานนี่ โอ้โอ้นี่มันมีดเอ้ยมีดโอ้มีดโอ้มีดมีเสียงเอามีดใช่ไงเอาละเฮ้ยมาสอบปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เฮ้ยเฮ้ยฟันระดับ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 เอ้ยจะปุ๊บปุ๊บเฮ้ยโอ้ยโหถึงมากเลยฮึบโอ้ยเราก็ฟันนานแล้วนะอ๋อคือดาบไปแล้วเถอะแต่ว่ามัน damage แค่แรงพอหรือไม่แรงพอเอาละต้องถือไกลได้เลยฮึบเอาละใช้นี่เฮ้ยนี่อะไรอ่ะฮึบเฮ้ยอย่าเฮ้ยโอ้ยคนแรงเออจุ๊บเฮ้ยนั่นแหละมันน่ะเอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บเอาละเอาตะกระจายดาบไปกินดาบกระจายเป็นดาบไปกินโอ้โห สุดยอดเลยโอ้โห เอาละไปก่อนนะต้องไปไหนอ่ะหาสิ่งเล็กที่เรียกว่าดาบเพชรยังไงล่ะดาบมีด เรียกว่ามีดพกมีดสั้นเพชรนั่นแหละตะกระจายใช่ไหมเอาไหนยืมแร่ตูไง ไม่แล้วหน้าผมมีเพชรแล้วโอ้ย เอาล่ะทีนี้ก็เอาเพชรไปเหลามันฟึบปึ๊บเหลามันมาทีนี้ก็ ทำเป็นวงแหวน ทีนี้ก็เหลาเลยฟึบ มาเรียบร้อยได้อัปเกรดแล้วกลายเป็น มีดเพชรนั่นเองเป็นมีดเพชร ตัวแปดซึ่งตีเร็วมากๆเลยแรงกว่าดาบเพชรด้วยนะเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่64 damage ซึ่งปกติตอนแรกเนี่ยนะมันจะมีเพียงแค่นี่ไง ฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง <laughs> มีแค่นี้เหรอเอ๊ะไม่ใช่เป็นการนะครับปกติก็นี้ แต่นี่ไงปึ๊บ จับเกรดตั้งแต่นี่เลยตั้งแต่ระดับขั้นนี่อันแรก damage 10 damage แค่8ใช่ไหมมันจะคูณ damage เรื่อยๆ8 16 24 32 40เนี่ยกลายเป็นเท่าไหร่64อุ้ยเชียวเนี่ย ไหนนะสิโอ้ยอะไรวะน่าแต่กระจายเพชรเหรอ เขาของมั่งสิตัวเองไม่เว้ยไอคนที่ดูขวัญแกน่ะไม่มีสิทธิ์จะพูดนี่แหละเอาละแต่เพชรจุ๊บโอ้โหฮึบโอ้โหโอเคถือว่าเร็วแรงกว่าดาบอย่างนี้เลยฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันเหมือนอันเทลเลยคาร่า <laughs> ใช่ไหมขอ จิ้มหน่อยจิ้มหน่อยโอเคสุดยอด Diamond Ring Blade จุ๊บโหปึ๊ดโหโคตรแรงโคตรแรงมันป่าได้เพื่อนมันตะกระจายน้ำตกเนี่ยไม่ได้เว้ยนี่เนี่ยคือเป็นไง อ๋อพี่ดิแล้วไงดีครับน้องน้องดิโอ้ยมันอาจไม่น่าจะถูกขวานเลยเราดูขวานด้วยนี่ขวานก็ต้องเป็นแรงเหมือนกันแต่โอ้ยอู้แรงกว่าด้วยเฮ้ยมานาเฮ้ยเดี๋ยวก็ผิดกฎหรอกจริงด้วย ฮึบฮึบโอ้โหไปอึบโอ้ไปไงอึบไปไงโอ้ยจิ๊บโอ้ยโคตรเจ๋งจริงเจ้าเจ๋งเจ้าตึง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 โอ้โห นี่ก็ปั๊บได้เลยเนี่ยโอ้ยไอ้ขี้โกงเอ้ยขี้โกงอะไรเขาเรียกว่าการทำสิ่งที่ตัวเองที่ได้ผลประโยชน์ต่างหากล่ะ เฮ้ยขี้โกงอ่ะเฮ้ยมันโกงโกงอะไรพวกนายใช้ดาบกระจอกกระจอกแล้วนะคนจริงอ่ะเขาใช้ขวานเว้ยโอ้โห ก็หลาไม่ได้ถูกขวานแล้วผมขอได้พี่ เห็นแก่เพื่อนเอาไปเลยขอบคุณครับโอ้ยยอดเลยขวานจงเจริญไอ้นี่มันอันนี้มันหักหลังนี่หว่าไม่ได้หักหลังเขาเรียกว่าข้ามฝ่ายถูกวิธี <laughs> อาจจะพวกแกแล้วแหละเอาละมีมช่างแจ่มจริงนะเนี่ยโอ้ยไปก่อนละกันนะไปทำขวานเลยกว่าโอ้บดีบดีเพื่อนไปทำขวานแล้วโอ้ยมีเพชรทำขวานแล้วทำอะไรมาขวานเพชรขวานน้ำขวานลาวาขวานยาได้หมดแล้วเนี่ยเอ้ยบ้าไปแล้ว